หุ้นที่น่าจับตามองเมื่อศาลสูงสหรัฐตัดสินคดีภาษีทรัมป์ คำตัดสินที่กำลังจะเกิดขึ้นจากศาลฎีกาสหรัฐ เกี่ยวกับความถูกต้องตามกฎหมายของมาตรการภาษีนำเข้าครั้งใหญ่ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ประกาศใช้เมื่อเดือนเมษายน ซึ่งเคยทำให้ตลาดทั่วโลกปั่นป่วนอย่างรุนแรงในช่วงสั้นๆ อาจกลายเป็นบททดสอบครั้งใหม่ของหุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงในช่วงที่ผ่านมา หลังจากนั้นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดในเดือนเมษายน และปิดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เมื่อวันพฤหัสบดี ส่วนหนึ่งเพราะภาษีจริงออกมาต่ำกว่าที่ทรัมป์ขู่ไว้ กระแสการลงทุนด้าน เอ ไอ ที่ร้อนแรง และเศรษฐกิจสหรัฐยังเติบโตได้ดี จนบริษัททำกำไรได้เป็นสถิติ ถ้าศาลตัดสินยกเลิกภาษีจะเกิดอะไรขึ้น หากศาลสูงตัดสินว่าทรัมป์ใช้อำนาจเกินขอบเขตในการเก็บภาษีนำเข้ากับประเทศต่างๆทั่วโลก ความไม่แน่นอนก็ยังไม่หมดไป ทำเนียบขาวอาจใช้กฎหมายอื่นเพื่อกลับมาเก็บภาษีใหม่ ตลาดพันธบัตรอาจกังวลเรื่องหนี้ขาดดุล ส่งผลให้ผลตอบแทนพันธบัตรปรับขึ้น และความกังวลนั้นอาจลุกลามเข้าสู่ตลาดหุ้น อย่างไรก็ตาม บริษัทที่หวังได้ผลประโยชน์อาจต้องรอถึงอย่างน้อยเดือนมกราคม เพื่อศาลสูงกำลังจะเข้าสู่ช่วงพักยาว สี่ สัปดาห์ ทำให้โอกาสที่จะมีคำตัดสินภายในปีนี้แทบเป็นศูนย์ ตลาดจะตอบสนองยังไง นักลงทุนมองว่าถ้าศาลยกเลิกภาษี หุ้นมีแนวโน้มปรับขึ้น ถ้าศาลคงไว้ ตลาดอาจปรับลง เหตุผลคือการยกเลิกภาษีเท่ากับเอาภาษีแฝงที่บริษัทแบกรับออกไป บริษัทหลายแห่งยังไม่สามารถผลักต้นทุนภาษีไปให้ผู้บริโภคได้เต็มที่ เงินภาษีที่เคยจ่ายไปแล้วอาจได้คืน กลายเป็นกำไรพิเศษ การใช้จ่ายผู้บริโภคอาจฟื้น เพราะเดโมแครตประเมินว่าภาษีเหล่านี้ทำให้ครอบครัวอเมริกันเสียเงินเฉลี่ยราว หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ใน สิบ เดือน นักกลยุทธ์จากเวลฟาโกประเมินว่าหากภาษีถูกยกเลิก กำไรของบริษัทในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในปี สองพันยี่สิบหก จะเพิ่มขึ้น สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผู้จัดการกองทุนรายหนึ่งกล่าวว่า ตลาดมองภาษีเหมือนภาษีจริงๆต่อธุรกิจ การยกเลิกภาษีจะเป็นตัวจุดชนวนให้หุ้นรีบาวด์ได้อีกระลอก หุ้นและกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้เสียมากที่สุด กลุ่มผู้บริโภค บริษัทเสื้อผ้าและของเล่น ซึ่งพึ่งพาการนำเข้าจากจีนและเอเชียสูง ถือเป็นผู้ชนะชัดเจน หากภาษีถูกยกเลิก หุ้นที่น่าจับตาได้แก่ ไนกี้ แมทเทิล รวมถึง เดคเกอร์ เอาท์ดอร์ อันเดอร์อาร์เมอร์ คล็อก อเมริกันอีเกิลเอาท์ฟิตเตอร์ กลุ่มเฟอร์นิเจอร์บ้านก็ผันผวนจากประเด็นนี้เช่นกัน เช่น เวย์แฟร์ วิลเลียมโซโนมา อาร์ เอช หุ้นกลุ่มสันทนาการที่อาจได้อานิสงส์ บรันสวิก ฟันโก้ ท็อปกอล์ฟ คอลอเวย์แบรนด์ กลุ่มอุตสาหกรรม บริษัทขนาดใหญ่ที่อาจได้คืนภาษีจำนวนมาก คาเทอร์พิลลาร์ เดียร์ รายอื่นๆได้แก่ สแตนลีย์ แบล็คแอนด์เดคเกอร์ ฟอร์ทีฟ เลนน็อกซ์ อินเตอร์เนชั่นแนล หุ้นยานยนต์อย่าง จี เอ็ม และ ฟอร์ด ปรับขึ้นในช่วงที่ศาลเริ่มตั้งคำถามต่อรัฐบาล แม้คดีนี้ไม่เกี่ยวกับภาษีรถยนต์โดยตรง แต่พวกเขาได้ประโยชน์จากผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อดีขึ้น กลุ่มขนส่งก็ได้ผลบวก หากผู้นำเข้าเร่งนำเข้าสินค้าก่อนมีภาษีใหม่ ยู พี เอส เฟดเอ็กซ์ บริษัทขนส่งทางรถบรรทุก กลุ่มการเงิน ธนาคารใหญ่และบริษัทการเงิน เจ พี มอร์แกน โกลด์แมนแซคส์ แบล็กสโตน เคยผันผวนจากความกังวลสงครามการค้า หุ้นฟินเทคและคริปโตเช่น อัฟเฟิร์ม บล็อก มีความอ่อนไหวสูงเช่นกัน หากภาษีลดลง แรงกดดันเงินเฟ้อลด เฟดมีโอกาสลดดอกเบี้ยมากขึ้น ผู้บริโภคจับจ่ายมากขึ้น ซึ่งจะหนุนการปล่อยกู้ การรีไฟแนนซ์ ตลาดหุ้นที่แข็งแกร่ง และการใช้จ่ายของผู้บริโภค ทั้งหมดนี้เป็นบวกโดยตรงต่อหุ้นกลุ่มการเงิน